แต้มแรกของปี
สวัสดี
2569
26
2569
2569ครับผม
ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมวันนี้เราก็มาตกปลาสลิดครับ
ครับ
แต้มแรก
เสร็จแล้วครับ
หลังจากรอตั้งนานครับ
ดูใส่ให้ดูที่
ดำคือลือ
ฝ่ามือเลยนะครับเนาะ
ดำคือลือครับผม
มา
สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณผู้ติดตาม
ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามพวกเรา แล้วก็ขอบคุณคนที่ยังไม่ติดตามด้วยครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
รอติดตามชมกันครับ
ครับผม
ขออนุญาตเก็บก่อนครับ
สำหรับ ขอเก็บก่อนแต้มแรกครับผม
สวย
ใส่สวยมากนะ ฝูงอยู่ใต้ใบบัวฟากใต้ขวามือเด้อ เอาครับ เอาเดี๋ยว เอาครับเห็นชัดๆนะครับ นี่ครับผม สำหรับที่ได้ตัวไปเมื่อกี้นี้ แล้วหนึ่งตัวครับผม ตอนนี้ลงเบ็ดไปแล้วครับผม เราลุ้นไป ด้วยกันครับผม
ใต้ใบบัวนี่
โอ้ ไม่อยู่นะ โอ้หลุด โอ้หลุดครับ หลุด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 ครับผมหลุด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 
เสียดายมากเลย
ขอโทษนะครับพอดี <laughs> มันติดต้นไม้ครับ
ลำบาก หมายไหนก็มีแต่ไม้ลำบาก
<laughs> โอ้
แล้ววันนี้ก็วันนี้เราใช้ เหยื่อมัน
เดี๋ยวบอก
หมูเนาะเดี๋ยวมีคนถามแล้วนะ <laughs> ว่าเราไม่บอกแต่เราก็ไม่ได้เก่งแล้วครับก็ดูเข้ามาเหมือนกัน
เพื่อ
นี่นะครับประมาณเบ็ดประมาณนี้
เบ็ด เบิร์ด ให้เขาดูดิ
เบ็ดเนี่ยประมาณนี้ครับเบ็ดเบอร์อะไรเบอร์3หรือเบอร์อะไรเบ็ดทอง
เบ็ดใช้เบ็ดเบอร์อะไรครับ
เบอร์3
เบอร์3เนาะครับเนาะ
เบอร์3หรือเบอร์ จำไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้แหละครับ
เบอร์3 นะครับตัวน้อยๆครับประมาณ
ประมาณเนี้ยดูประมาณ เล็กๆครับ
เท่าลูก แอปเปิลเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับแล้วก็ใช้เหยื่อมันหมูต้มนะครับ
ใช้เหยื่อนะครับนี่ครับ
มันหมูต้มแล้วก็ ต้มไม่ต้องสุกมากนะครับ
เนี่ย
ไม่ให้มันนิ่มๆ
ต้มแค่ว่าประมาณหนึ่งก็คือแบบว่าให้มันนิ่มๆเนาะครับเนาะ
ประมาณให้มันนิ่มๆมันจะได้ปลาจะได้กินง่ายๆครับมันจะได้ไม่ระแวง
โอเค
แล้วอ่อยก็เป็นพวกน้ำมันพืชธรรมดานะครับน้ำมันเก่า
อ่อยก็เป็นน้ำมันเก่าธรรมดานี่แหละครับผม
ประมาณนี้แหละครับที่ใช้ที่ทำกัน
เนาะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมาย
โอเค
<laughs> ครับประมาณนี้ครับผม
ครับ
เสียดายเมื่อกี้ รุดได้ไง
ครับ เห็นไหมนะ เอาครับนี่ครับ ลงไปแล้วนะครับนี่ครับผม เนี่ย ลงไปแล้ว แต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม
แต้มที่สอง
พอดีลุ้นกันจน
ขึ้นมานี่
ได้หัวเราะกันเนาะครับเนาะ
นะครับนี่
ได้สนุก แต้มที่สองมาแล้วครับผม
แต้มที่สองครับสวยๆแต้มที่สองรอตั้งนาน
สวยๆเลยนะครับเนาะ ครับ
เยี่ยมครับผมเยี่ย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 ม
ใกล้ๆใกล้ใกล้ ใกล้ๆนะครับเนาะ
เยี่ยม
นี่ครับผม
เนี่ยมุมเยี่ยม
นี่ครับ นี่ครับ
สวยครับแต้มสวยๆโอเคญาติเก็บกันเนาะ
ครับ ตัวเก็บก่อนตกไปเรื่อยๆ
โอเคครับ แต้มที่สองของปีปลาสลิดของเรา
ครับผม
นี่ครับ
เอาครับผมสวยๆครับ
สวยๆครับมา
นี่นี่อ๋อนี่นะครับนะคันเบ็ดนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับผม
ถอยถอยก่อน
เอา
ถอยถอยถอย
ถอยถอย
ถอยถอยครับ ดำปื้อดำคือครับผม
นี่ครับ นี่ครับ
ดำคือครับผมแต้มที่สามเนาะโอ้กว่าจะมา
ตามมาแล้วครับผม
ลุ้นแทบตาย อุ้ยลุด
ขอตัวเก็บนะครับเนาะ
ขอตัวเก็บก่อนครับผมโอเคครับมันหมานครับ
ครับผม
เอาอีกแล้ว โอ้
ไปหมดเลยทีนี้
โอ้โห
ต่อเอาไปเบ็ดต่อไอ้นั่นไม่ได้เนี่ยไม่ออก
สวย
ไปหมดเลยบาทนี่แนวแนวไปเลย มันต่อไปตั้งนานแล้วมึงเพิ่ง
ไปตั้งนานแล้วนั่นแหละมันไม่เห็น
หมดแล้วคุณเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นมันนั่น ผมวัดขึ้นแล้วมันปิ๊กเนี่ยนี่ เลยทีนี้
เอาครับผม ติดมาแล้วครับผม เบาๆเบาๆจมน้ำเลย
จมน้ำจมลื่นบ้าง น้ำ
โอ้ย ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ดิ
ตัวใหญ่อยู่ใช่ไหม
โอ้โห
ขันโค้งๆอยู่นะโอ้ขันโค้งๆอยู่ครับผมนี่ครับผม
ใหญ่ไงล่ะครับ ปากขนาดนี้รุดปั๊บไปได้ป่ะ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อครับแม่ใหญ่ไหมล่ะ เฮ้ย ติดเฮ้ยนะ
ติดไหมครับติดไหมครับ
ไม่ครับนี่ครับ แต้มที่สี่แล้ว สวยอยู่ครับ
ดูครับ
โอเคครับเนาะขออนุญาตเก็บครับมันหมาน
เก็บ หลังจากที่ได้ตัวเมื่อกี้ไปนะครับ แล้วก็ลงเบ็ดไปครับ เห็นด้วยนะครับมองไม่เห็นทุนแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ยัง
ลั่น
ลั่นอ๋อลั่น มือลั่นครับมือลั่นไป โอ้ มือลั่นครับ ยัง ตอนนี้ปลาก็ได้ เล่นเหยื่อนะครับแต่ก็ ได้เล่นไปมาแล้วพี่นะครับ นี่ครับ ไปยังโอ้ ยัง ลั่น2 ทีแล้วครับยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
ละนั่ง
ครับ ต้องใช้ความพยายามนิดหน่อย มันสุดเอื้อมครับ เอาไปเลยเป็นโอ้ไม่อยู่ครับ โอ้โห3 ทีแล้วครับผม ได้วัด3 ทีแล้วครับไม่อยู่ครับ ไม่เห็น4 ทีครับผมวัด4 ทีไม่อยู่สักทีเลยครับผม
อาจจะถือ เอาไปชัวร์
ดูครับ
ตัวเล็กหรือเปล่า
พอจะได้มีแต้มไหมครับผม ได้วัด4 ทีแล้วนะครับผม ไม่อยู่สักทีเลยครับ
วัดนี้
ครั้งที่5จะกินเหยื่อไหมครับผม ขยับไป ปลายเบ็ดใหม่มา เปลี่ยนเหยื่อมาเปลี่ยนเหยื่อไม่ถูกปากเรามั้ง ฮะ วัด4 ที ไม่อยู่สักทีเลยครับผม ต้องทำการลองเปลี่ยนเหยื่อไหมงั้น เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม เอา มาแล้วครับผมเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้นะครับแล้วก็ลงไปเลยครับผม
ได้การ
ลงไป ว่าไงนะ
การเลยเป็นเหยื่อ ต้องมีช่อง
เนี่ยครับ
อ๋อครับ
หมานคือเก่านั่นล่ะ
นี่นะครับผมใส่สวยๆเลยนะครับ
หมานคือเก่านั่นล่ะครับ งามครับ
ใส่สวยเลยนะครับผม
โอเคเนาะขออนุญาตเก็บครับผม
ครับ
มันหมานต้อนรับปีใหม่ครับ
ครับผม เอา อุ้ยหลุด <laughs> โอ้หลุดครับ หลุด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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สองนะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเอา อุ้ย ปากมากินแล้วกินนี่
สั่งฝนตกเฉยเลย
เห็นปากมันมากินแล้วกินนี่
สั่งฝนตก ไม่ได้จังหวะเลย
อ๋ออุ๊บใหญ่อย่างใหญ่เลยปลาหมอว่าตัวนี้
เอ้าลองนกเอ้า
โอ้
อะไรวะ
อะไรวะปลาหมอวะเหรอ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ผมก็ เอาคืนมาใหม่แล้ว
มันดึงออกไป
ปล่อยมันดึงไปเลยครับ โอ้ย
อะไร ไม่ใช่ปลาสลิดนี่
ไม่รู้เป็นปลาอะไรเนาะครับเนาะ
โอ้ยไปแล้ว
ไม่คืนไม้ใหม่เลยที่นี่ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับผม
ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นเยอะเป็นเยอะ เป็นเยอะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ
ลอยไปเลยตรงนั้น
ลงเหยื่อไปแล้วครับผม หลังจากเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับเนี่ย เป็นไงครับไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับผม ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่แล้วครับโอ้
ไหน เอ้ย เย็นเถอะ
ไม่อยู่ครับผมเอาลงต่อครับ ตามมาแล้วครับ เป็นไงครับ
ไหม
มองไม่เห็นนะครับพอดีลมมาครับใบบัวบัง พอดีลมแรง ต่อแล้วครับ ไปยก เอาแล้วครับ
ยก
เอาแล้วครับ ยกแล้วครับ
ติดติดอย่าติด
ปล่อยปุ๊บปล่อยปล่อย เอายก หลุด หลุดแล้ว
โอ
โอ้้หลุดแล้วครับผม
ย
โอ้ปลา ไม่รู้หลุดไม่หลุดหลุดแล้วครับ เพราะว่าปลาไม่ได้ดิ้นเลยนะครับนะ เอาอยู่เนี่ย
อยู่ โอ้โห
อยู่ ปล่อยปลาพาดิ้นออกไปก่อนนะ
เอ้ยเนาะ ไอ้เย่เอ้ยว่ะ
ตัวปลาอยู่ครับ ปล่อยมันดิ้นปล่อยมันดิ้น
ไม่ทางเอาเลย
เห็นตัวปลาอยู่นะครับผมแต่ว่ามันติดใบบัวครับเนี่ย
ติดกิ่งขวางเลยเดี๋ยวผมว่านะ เอาไงดีล่ะ
ฮะ
เอาไงดีล่ะทีนี้
มันก็นั่นน่ะมันหลุดออกไปแล้ว
รุดไหนล่ะ
นะ
ติดอยู่นะ
เออ บุญมีแต่กรรมบ้าง
โอ้หมายแตกเลยทีนี้
โอ้
โอ้ยตาย
เดี๋ยวขออนุญาต
อยาก
คิด
คิดวิหาวิธีกัน
พิจารณา หาวิธี
ให้หาวิธีก่อนครับ
ครับผม
ตายคุณมีแต่กำ
แต่เบ็ดขาดครับพอดีมัดเบ็ดแล้วพอดี ได้ลงครับผม แล้วก็มีแต้มให้ชมนะครับผม
ครับเมื่อกี้ก็เบ็ดขาดรุดทั้งรุดทั้งเบ็ดขาด
ครับผม
มาครับเต็มปากโจโล
ตัวใหญ่เลยครับผม
ใสสวยครับโอเคนะ
โอเค
ขออนุญาตเก็บนะครับผม
ครับ ครับ
โอเคครับ สำหรับวันนี้คลิปแรกของปี
69
69นะครับเนาะก็มาหาตกปลาสลิดกันครับผม ก็
มีผลงานพอได้รับชมนิดหน่อยนะครับเนาะ
มีผลงานพอได้ รับชมครับนิดหน่อยพอได้ทำกับข้าวเนาะ
ครับ
ตัวดำปี้เลยครับ5-6 แต้มเนาะ
ครับ
แต้มใสสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับผมเนาะวันนี้ก็ถึงเวลา ลงมาพักผ่อนแล้วครับผมก็ นะ
ครับก็ขอ
พูดอะไร
ให้พี่น้องก็คือ
ผู้ติดตามนะ FC
ขอให้ พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตลอดปีตลอดไปเนาะ
ขอให้ อย่าจนอย่าเจ็บนะครับ
อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจน
ครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆตลอดปีครับผม
ครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
โอเคเนาะ
สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันขอ
สวัสดี
ลาตัวสวัสดี
ปีใหม่ครับผม
ครับผม
ครับ จับชู
นี่ครับผม ใส่สวยๆเลยนะครับผม
เห็นไหม ไม่เห็นยกขึ้นอีก
เห็นไหม
นี่ประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
โอเคครับผมงามๆครับโอเคครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ